เอาแล้วนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends และตอนนี้ก็มีกิจกรรมอีเวนต์แจกตั๋วฟรีมาแล้ว แต่ต้องเป็นการเติมเท่านั้น และวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มตั๋วฟรีพวกนี้แหละ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ใบ แต่ก่อนที่จะไปสุ่มกันผมมีเคล็ดลับที่จะสอนให้คุณผู้ชมรู้ แต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่เคล็ดลับหรอก เพียงแค่คุณผู้ชมซื้อบัตรสมาชิกแสงดาวมา หลังจากนั้นก็สามารถไปรับได้ฟรีๆแบบนี้ รับได้หมดเลยนะ โดยไม่ต้องสนว่าจะเอาเพชรที่เหลือเออประมาณ สองร้อยห้าสิบ อันนะมันได้ใช้ตามกิจกรรมไปใช้อะไร ผมแนะนำว่าให้ซื้อบัตรสมาชิกแสงดาวไว้ และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ที่จะมาบอกคุณผู้ชม เอาล่ะมาเรื่องสุ่มกันเถอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมี สามสิบ ครั้งกดไปเลย สิบ ครั้งได้เลย ได้สติกเกอร์กับเอ้ยอะไรวะ ที่สังหารเมื่อเราฆ่าตายแล้วมันจะขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็ที่ประกาศข่าวแล้วก็สติกเกอร์ถือว่าเยี่ยมอยู่ ถือว่าไม่เลวไม่เลวเอาเรามาครั้งที่สอง มันต้องออกมาแล้ว skin ออกมาเถอะ ได้สติกเกอร์ซ้ำแล้วก็ยี่สิบเหรียญ เออ อันนี้เกลือ เกลือเน้นๆ เฮ้อ ไม่อยากเชื่อเลยไหนขอรับดูหน่อย สุ่มยี่สิบครั้งได้ตั๋วฟรีอีกหนึ่งใบ โอเค รวมทั้งหมดเป็นสามสิบใบ รอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ออกมาเถอะ skin สุดเยี่ยม ได้อะไรวะเนี่ย ได้เป็นที่วาร์ปมา ราคาประมาณสามร้อยตัวแรกอ่ะ ไอ้นี่นะเหรียญแรก ถือว่าคุ้มอยู่รอบนี้ โอเค สุ่มไปทั้งหมด สามสิบ ครั้งได้มาประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม อัน ผมสุ่มไป สามสิบหก อัน อืม ก็ถือว่า เออ พอได้อยู่ นี่คือสิ่งที่ผมได้มา ได้มาสี่อย่างจากการสุ่มนี้ แต่ skin มันไม่ออกเลยอ่ะ ได้แต่ของอ่ะ เอฟเฟกต์ประดับประดา ผมอยากได้มาทีรีวาย เอฟ ซี รีวาย ส่วนนี้ก็คือ rate drop ต่างๆ rate drop เอฟเฟกต์ออก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ skin ออก ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมได้ ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดหก มา โอ้ย ถ้าเอาพวกนี้ออกเอา skin มานี่สุดยอดมากเลย ได้มาห้าอย่าง ได้สติกเกอร์ซ้ำมาสองอัน โอเคมา เหลือ ยี่สิบห้า เพชรอันนี้ ขอสุ่มไปเนอที่ระลึกเลยกัน ได้มา สิบห้า อัน ถือว่าเยี่ยมอยู่ พอถูๆไถๆได้ skin ต้องใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อัน ซึ่งน่าจะรอประมาณอีเวนต์หน้าก็มา เออพูดผิด ตั๋วฟรีรอบหน้ามาผมก็น่าจะได้แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม แต่ก่อนที่จะปิดกัน และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมบอกให้คุณผู้ชมซื้อบัตรสมาชิกแสงดาวสามร้อยเพชร สามารถเปิดใช้ได้เลย และเป็นการใช้เพชรที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว คิดว่านะ อืม ใช่คุ้มสุดแล้วแหละ